มนัดดานะคะ สวัสดีคุณรินนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายครูพอลล่าหน่อยจ้านะคะ วันนี้ครูพอลล่ามาให้เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการที่อกหักทำอย่างไรดี เขาทิ้งเราไปเราจะแก้สถานการณ์อย่างไรดี ให้เขายังรักและกลับมาคิดถึงเราเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ขอทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ สวัสดีคุณตายนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายครูพอลล่าได้นะ เคาะจอเคาะใจให้กันบ้างเนาะ สวัสดีจ้า คุณต่าย สวัสดีอันดาลีฟมาซอนะคะ ใช่ไหม ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกคนนะคะ และใครที่ยังอยู่กับครูพอลล่านะคะ ช่วงท้ายๆครูพอลล่าจะให้เคล็ดลับในการที่แบบทำยังไงให้เขามาคิดถึงเราด้วยนะจ๊ะทุกคน